ถามอีกแหน่จักหน่อย มีมาเฟียบ่
มี
เออ จับเสือกจังบ่ว่างบ่หรือจังได
เป็นหยัง
บ่ให้บ่ว่างเนี่ย
พอพอจังหวะมาเฟียคือ
อ่า
เลี้ยวรถกับมาบอดปึ๊บ
อ่า
เขาว่าพ่อตัวนี้เท่าไหร่เขาบอก
อ่า
หมื่นห้าสองตัว
อ่า
เดี๋ยวเท่าไหร่ขายเอาสี่สี่พันจะต่อไหน
อ่า
ครับมอดจับเชือกไว้ต่อลงต่อลงผู้อื่นอยากซื้อก็บ่ได้เขามาเลยย่านเพิ่นเกรงใจเพิ่น
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยได้ขายเพิ่นหมื่นสองพันแปดร้อย
อ๋อ
โอ้ยง่วยแม่ลูกพอตกใจดี
นี่
อ้วนมัน
โอ้แม่ลูกบ่
เออบาดีกัน
เพิ่นว่างที่เว้านี่โดนแล้วบ่นี่โอ้มื้อนี้นี่บ่
มื้อนี้ เออสองตัวนี่คือกันผู้อื่นจะเข้ามาเขาบ่หันเข้ามาเลยเขา
อืมจับเชือกบ่ว่าง
เขาเรียกเห็นแล้วว่าเสียนั้นใบเสือกแล้วมันมีใบสั่งใหม่เสือกว่าไม่ลูกลงไปให้เขาอยู่หันอยู่นี่
เออ ยังขายแล้วบ่นี่นี่บ่ละแม่นบ่แม่นบ่แม่นนี่นี่ขายเท่าไหร่เออวางฉันคือ <laughs> ผู้นั้นมาเขียนเลข อ๋อ เอาไปลงคันนี้ ทะเบียนรถเพิ่นร้อยสามสิบประมาณปีหมื่นสามโอ้
ขายแล้วขายแล้ว
พอพันพอพัน
หมื่นสี่ต้องกับหมื่นสี่
โอ
คนแล้วบางคนรูปร้อเมื่อเมื่อรูปรอก็ตัน
ได้หมื่นสามน้องหนาเนี่ยตันเนี่ยบ้องอืม หมื่นสามอันนี้ดิเพื่อนนี่
หมื่นสี่
ขายแล้วหมื่นสี่หมื่นสี่ตัวบักใหญ่ในห้อยศูนย์แล้วแต่ก่อนได้สองหมื่นซ้ำนี่
ตะกี้ก็สองหมื่นหก
โหดนี่หมื่นสี่ขายแล้วร้อยสามห้าครับงวดนี้ประมาณปีนึงจักเดือนครับนี่สิบสามสิบสี่เดือนนี่เนาะ
ว่ายมัน
พ่อหูมาเยถาม
สองปีแล้ว
ไปไปสี่เดือน
สองปีกว่าแล้ว
ห้าเดือนนี่ละ
โอ้สิบห้าสิบหกเดือน
แมนทั้งคู่นี่ละ
หมื่นสี่อืม
โอ้ตายตาย
โอ้เพิ่นเฉลี่ยใส่กันเอา
แมนขายทั้งคู่เลย
โอ้
ก็จะเอามาขายนี่เสียเงินไปเล่นบังไพ่
นี่นี่แล้วหมื่นสี่ อันนั้น <laughs> พี่น้องว่าว่าพี่น้องว่าบุญบั้งไฟบ่เกี่ยวบ่แม่นเด้บุญบั้งไฟเกี่ยวเด้สำหรับตลาดบ้านผม
ศูนย์แล้ว เกี่ยวจะขายงวยไปเล่นบังไฟเขาว่ามันขึ้นที่นี่
ลงหน้าเปิดเทอมบุญบั้งไฟเนี่ยอืมคนสิเทขายงัวอืมคนสิเทขายงัวงัวก็สิถอยลงอีกละนี่ละหมื่น
เออเออประเภทนี้บ้านเรา เออ
พอบ่มีจังซั่นดอก
หมื่นสี่
ตอนนี้เพิ่นขายสามพัน
อืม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 โอ้ย
พอบ่มีจังซั่นดอกเอาไปกับไปไอ้ค่าหญ้าค่าหยังเลี้ยง
อืม
มันก็บ่คุ้มกัน สำคัญเปิดเทอมลูกนี่ล่ะ ตัวสำคัญ
โอ้เปิดเทอมอ่าที่ผมไม่เคยเฮ็ดคลิปไปนะครับ
แมน เออก็เตรียมเตรียมไว้จังซั่นล่ะ
เปิดเทอม
คันฮอดมือ
ลงไห้ลงหน้าเนี่ย
แมน
อืมหมื่นสี่
เออก็สิได้ขายจังได๋ก็ได้ขาย
อืม โอ้ ลงหน้าเนาะเอาไง
แมนมันบ่มี
เปิดเทอมเนาะ
แมน
เปิดเทอมยังไงก็ได้ขายโอ
แมน้ มันบ่มีก็เฮ็ดจังไดก็ต้อง
ลงไห้ลงหน้าแน่บ่มีหญ้าบ่บ่มีหม่องผูหม่องลาม
บ่มีอยู่มีหม่องผูกหม่องลามบ่อึดแต่ว่า
หมองผูกหลายโพดแต่ว่าบ่มีหยังกิน
โอ้
เออ
<laughs> หญ้าบ่มีพี่น้อง
มีแน่แต่ว่าแห่งยากนำเงินสิไปเฮ็ดจังซั่นจังซี่ติล่ะ
เออ
โอ้ก็เลยเดี๋ยวมาขาย
เฮ็ด เออให้ลูกให้เต้าไป ว่าซื้ออยู่สิกินตัวไปโรงเรียน
<laughs>
เฮ็ดจังได ฮอดพ่อพุ่นติบ่มีสิซื้อกินได้
แต่ว่าเท่านี้กินเหล้าเป็กเป็นมือละสี่ร้อยเด้นี่
บ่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 เป็กบ่กินดอก
อ่าพี่น้องก็ว่านี่ล่ะ
แต่แต่นมก็ยังบ่มีสิซื้อกิน
ศูนย์เลยห้อยโมโหแล้วโมโหแล้ว
จนเอาง้อมาขายได้เดี๋ยวนี้
ได้กำไรหลายโหดโมโห
บ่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 ได้ บ่ได้เลยพอบ่ได้เลย
ค่ะ เออมันมันถือราคามันถือกว่าไปพี่น้องอืมราคามันถือมันถอยลงหลายแล้วก็
แม่นบ่ได้อีหยัง เออเอาง้อเลี้ยงมาขายได้นี่พอบ่ได้ซื้อตัวนี้
หน้าบ่ค่อยเบิกซื่นตาบานปานใดสีเศร้าๆเด้ซุมื้อนี้ขายงัวได้อยู่แต่ยังก็หน้าเศร้าๆอยู่
โอ้ย บ่เฒ่าจะได้มันบ่มีเนาะ เลี้ยง
<laughs> เออ อ่า
ย่างจนบ่มีเล็บแล้วของตกเรื่องของหยา
<laughs> โมโหโมโหเอาเอาเที่ยวเดียวเด้อ เอาบาทเดียวพอ <laughs> บรรยากาศพี่น้องนี่โอ้ ว่าแล้วตัวนี้ โอ้ใหญ่เอาขึ้นจังซี่เลยตัวนี้ หมื่นสามมาสามตัวนี่โอ้ไอ้ขับรถดีๆ สามตัวหมื่นสาม แม่ลูกก็สิเก้าพันเท่านั้นตัวนี้ แปดพัน อ่ายังของมันได้อยู่ อ่าบรรยากาศพี่น้องนิดหน่อย <laughs> อ่า
ไปพ่อขายบ่
อืมบรรยากาศเขาให้แปดพันเอ็ด เอา <laughs> ขึ้นมาแปดพันห้า อย่างไรเก้าพันสามเอาขากันอยู่ ขาดอยู่แปดร้อย เขาให้แปดพันห้าครับ ลดลงมาเหลือ อยู่เก้าพันสองร้อยล่ะ ก็บักใหญ่เลยพี่น้องร้อยสามสิบเจ็ดสามแปด แต่นางมันกับบางเนี่ย <coughs> อืม จอยแน่ อ่าพี่น้องได้คือมันต้องซื้อให้ครับ ตอนนี้คืออยากได้เก้าพันสองเขาให้แปดพันห้าร้อยบาท บรรยากาศซื้อขาย อืม โอ้เบิ่งแขวกัน โอ้แขวหลายอยู่นี่ เบิ่งบักมันก็ฮู้ละโอ้แต่ก็ยังแน่นอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ลูกมันสี่ห้าตัวบ่บ่ต่ำกว่าสี่ห้าตัวครับก่อน คิดว่าอยากหกเจ็ดพุ่นล่ะ <laughs> อย่างนี้พ่อใหญ่เราอย่างนี้ <coughs> หมื่นห้าร้อย โอ้ผู้ใด มีเงินพอซื้อถิ่มไว้อยู่ครับงวดช่วงนี้ราคามัน พอซื้อเลี้ยง แต่ซื้อขายนี่ก็ยากแน่คันบ่ซื้อถืออีหลีก็โอกาสสิขาดทุนหลาย แต่ซื้อเลี้ยงนี่ ได้เลยครับ เก้าพันห้า เครื่องครบอืม ขาดกันอยู่พันหนึ่ง อืม เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่ขายแบบเทียบราคา ขาดอยู่พันเดียว บรรยากาศบรรยากาศ อ่ะ
บ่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 ได้ดอก
อืม
ยอมยอมละ
นั่นล่ะ อ่ะเบิ่งตัวใหม่โอ้เบิ่งถ่ายให้แหน่นิดหน่อย แน่
เดี๋ยวสองร้อยอย่างนี้ค่าเขามาอย่างนี้
โอ้โหเอาหมื่นสองร้อยลดลงแล้ว
ขาย ขายให้กันเว้นที่ซื้อได้ว่าจังได
อืม
นี่
พอซื้อพอซื้อ
เอาก็หาร้อยดอก เอาสองร้อยยังวะ บอกให้มันได้ซื้อได้ขาย.